วันนี้ฟางจะทำผัดไทยกับปอเปี๊ยะไปให้ที่ทำงานพ่อสามีกันค่ะ ในฐานะที่เราเป็นลูกสะใภ้จากเมืองไทยนะคะ เราจะไม่น้อยหน้าค่ะ เราจะโชว์ skill การทำอาหารนะคะ ตอนที่ฟางย้ายมาอยู่ที่อเมริกา มีแต่คนชมว่าฟางทำอาหารอร่อยนะคะ ฟางก็เลยมีโอกาสทำอาหารให้คนอื่นกินบ่อยๆ ค่ะ พอทำเสร็จแล้วฟางก็ให้ลูกสาวมาชิมก่อนเป็นคนแรกค่ะ รอบนี้ฟางทำผัดไทยกระทะใหญ่เลยนะคะ เพราะว่าต้องเสิร์ฟให้คนหลายคนค่ะ กลัวคนไม่อิ่มกันนะคะ เสร็จแล้วฟางก็จะมาทอดปอเปี๊ยะต่อเลยค่ะ ปอเปี๊ยะฟางห่อเอาไว้แล้วนะคะ ผัดไทยของฟางเสร็จแล้วค่ะ หน้าตาออกมาเป็นแบบนี้เลยนะคะ รอบนี้ฟางตื่นเต้นมากเลยค่ะ เพราะว่าต้องเอาไปให้ที่ทำงานพ่อสามีนะคะ คุณพ่อสามีเป็นเจ้าของบริษัททำร่วมกับหุ้นส่วน 50% เป็นบริษัทเกี่ยวกับรถบรรทุกและสิ่งก่อสร้างในอเมริกาค่ะ ฟางมาถึงบริษัทของคุณพ่อสามีแล้วนะคะ วันนี้ที่บริษัทพ่อสามีเขาจัดงานกินเลี้ยงพอดีเลยค่ะ ฟางก็เข้ามาทักทายพนักงานแล้วก็เอาอาหารมาวางค่ะ หวังว่าพนักงานที่นี่จะชอบอาหารที่ฟางทำนะคะ เสร็จแล้วก็กลับบ้านกันค่ะ คุณปู่ก็ล่ำลาหลานไปนะคะ